ตอนนี้เรามาถึงลังท้ายๆของปีของ Hot Wheels แล้วนะครับ ลัง M นะครับ ก็เหลือลัง N ลัง P ลัง Q อีก สาม ลังหลังจากนี้เท่านั้นเอง รถออกมาเกือบจะครบแล้ว เพราะฉะนั้นเรามาแกะดูครับว่าลัง M มีอะไรเด็ดมั่ง ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับ ตอนนี้เรามีร้านขายรถใน Shopee แล้ว ไปกดติดตามและอุดหนุนกันได้นะครับ ขอบคุณครับ อ้าว มาเปิดกันครับลัง M คันที่หนึ่งคันนี้เป็นรถใหม่ของปีนี้นะครับ Volvo เอ็กซ์ ซี สี่สิบ Recharge นะครับ รถสไตล์รถไฟฟ้าด้วยมั้งจาก Volvo นะครับ เป็นรถใหม่อย่างที่บอกออกมากับชุด Mustard นะ แล้วก็ข้างรถเนี่ยลายสวยมากเลยเป็นลายเหมือนกับป่าเนี่ยมีต้นไม้มีป่าอยู่ตรงนี้นะครับ สวยดีคันนี้นะครับ คันต่อไปอ่าอันนี้ออกมากำลังใจไปแล้วนะครับ Nissan Leaf Nismo อาร์ ซี ศูนย์สอง นะครับ ก็สวยดีนะครับ concept car จากนิสสันนะครับ ที่เอาไปสำหรับการแข่งขันรถไฟฟ้าก็ใช้ได้นะ แล้วก็ไปดูกันมายังครับ Barbie The Movie นะครับ อันนี้ก็มีรถคันที่สองของ Barbie The Movie ออกมา คันนี้ไม่เห็นในตัวอย่างนะ แต่ผมยังไม่ได้ดูหนัง Barbie ก็เลยไม่รู้มันออกมาตรงไหนนะครับ เป็นรถ จี เอ็ม ซี Hummer นะครับ ถ้าใครชอบ Barbie หรือเห็นคันนี้ในหนังแล้วชอบก็ซื้อได้นะครับ แล้วก็ Pontiac Firebird นะฮะ คันสวยเลย อันนี้ก็มากำลังแล้วไปแล้วเรียบร้อย เราเห็นกันไปแล้วล่ะนะ อ่าแล้วก็ Rolux นะครับ กับชุด Hot Wheels Drag Strip นะฮะ รถสไตล์กระบะโหลดต่ำแล้วก็แต่งสวย นี่จริงๆแล้วผมอยากได้ D-Max สไตล์แบบนี้บ้างเนาะให้ Hot Wheels มาแต่งนะครับ อ่าจากหนัง The Flash นะครับ รถ Batmobile อีกหนึ่งคัน ใครดู The Flash แล้วช่วยคอมเมนต์บอกทีว่าออกมาจริงๆไหมนะครับ คันนี้อ่าแล้วก็ Surf Duty นะครับ รถออกมาสไตล์ Hot Wheels Rescue นะครับ ที่จะไปช่วยเหลือคนอื่นเหมือนรถพยาบาลมั้งหรือรถกู้ภัยอ่ะรถกู้ภัยดีกว่า อู้ห้านิ้วมาแล้วครับ Mercedes-Benz ห้าหกศูนย์ เอส อี ซี AMG นะครับ คันนี้จริงๆแล้วมันออกมาแล้วนะ สีแรก อันนี้เป็นสีที่สองนะครับ แต่ว่าเป็นคันที่หลายคนอยากได้มากๆ เนาะอันนี้มาแล้วให้ทุกคนเห็นแล้วนะครับ อ่านี้ Mustang เอ็น เอช อาร์ เอ Funny Car นะครับ สีที่สอง สีแรกเป็นสีม่วง สีที่สองเป็นสีน้ำเงิน แต่ว่าถ้าไม่มองจริงๆเนี่ย แยกไม่ออกเลยนะ <laughs> สีใกล้กันมากนะครับ ทั้งม่วงแล้วก็น้ำเงินนะฮะ อ่าแล้วก็ Batmobile นะครับ จากซีรีส์ภาพยนตร์การ์ตูนเนาะ The Brave and the Bold นะครับ สีที่สองเช่นเดียวกันนะฮะเนี่ยดูโลโก้ชัดๆนะครับ The Brave and the Bold เนาะเป็นซีรีส์การ์ตูนนะครับ ผมไม่ได้ดูซีรีส์นี้แต่ว่าผมชอบดีไซน์อยู่นะ มันเป็นหน้าของค้างคาวเลยฮะ สมจริงดี แล้วก็รถตัวต่ออีกแล้วเนี่ย เนื่องจาก Hot Wheels ออกชุด Brick Lights มาก็จะต้องมีรถตัวต่อออกมานะครับ ตลอด Bricking Speed นะครับ แล้วก็คันนี้ Highway Howler ทู นะครับ เบอร์สองเนาะเป็นรถคันใหญ่ แต่ว่าพูดจริงๆ ถ้าเป็นรถคันใหญ่แบบนี้มันจะค่อนข้างหายากแล้วก็ออกมาน้อยเนาะผมว่าต้นทุนมันค่อนข้างสูง Hot Wheels ก็ไม่อยากทำออกมาเยอะนะครับ คันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ Trouble Decker เนาะเป็นรถคันใหญ่ออกมาลังละคันเองนะฮะ เห็นไม่เยอะเลย อ่า Head Gasket นะครับ ชุด Hot Wheels Sport เนาะบนหมวกมันก็จะเหมือนหมวกเบสบอลนะครับ แต่เอามาทำเป็นรถ อันนี้ก็เป็นสีที่ สอง เช่นเดียวกัน Hot Wirer นะครับ รถสไตล์สายล่างเนาะ Track Style อยู่ตรงนี้นะครับ มันจะเร็วไหมอ่ะ มันจะเร็วไหมคันนี้ อยากไปลองจังเลยครับ ไม่รู้จะไปลองที่ไหนดีอ่ะคันต่อไปนะครับ รถสีสองเช่นกัน Rimac Nevera นะครับ รถสปอร์ต แต่ว่าเป็นรถสปอร์ตไฟฟ้า แล้วก็เป็นรถที่มีอยู่จริงด้วยเป็นแบรนด์จากประเทศโครเอเชียนะครับ เขาก็เริ่มทำตลาดแล้วล่ะ แต่ไม่รู้จะมาถึงไทยไหม Turbine Sublime นะครับ เป็นรถฉลองครบรอบ ห้าสิบห้า ปีของ Hot Wheels เนาะในชุด Hot Wheels ห้าสิบห้า Race Team นะครับ สีที่ สอง เป็นสีขาวอีกเช่นกันเนาะ เอาคันต่อไปคันนี้สวยนะครับ Jeep เจ สิบ นะฮะ ก็เป็นรถพิกอัพจาก Jeep อุ้ยมีล้อสำรองอยู่ข้างหลังด้วย แล้วก็เป็นรถใหม่ของปี สองพันยี่สิบสาม ด้วยนะครับ เพิ่งออกมาลังนี้เป็นครั้งแรกเนาะ เพิ่งได้เห็นเป็นครั้งแรกสำหรับคันนี้นะครับ น่าเก็บอยู่เหมือนกันนะ แล้วก็ Koenigsegg Gemera นะครับ รถจากแบรนด์ Koenigsegg ของสวีเดนเนาะ อันนี้ออกมาเป็นสีเหลืองนะครับ เป็นสีที่สองแล้วนะ คันนี้ก็มากับลังที่แล้วไปแล้วเรียบร้อย แต่ว่าอันนี้รถใหม่นะครับ Tesla Roadster รถเปิดประทุนสีส้มจาก Tesla นะครับ ไม่ใช่รถใหม่ปีนี้แต่ว่าไม่ได้เห็นมาสักพักแล้วเนาะ Tesla Roadster คันนี้นะครับ ที่ออกมากับลังอ้าวนิ้วมารัวๆนะครับ อันนี้ก็เป็นคันสวยอีกคันหนึ่งนะครับ Honda Civic Type R แต่ว่าเนี้ยออกมากับชุด Hot Wheels Rescue เขาก็เลยทำออกมาเป็นสไตล์รถตำรวจนะครับ เขียนด้านข้างรถว่า Police ด้วยนะ ก็เป็นสไตล์รถตำรวจ แต่ว่าเป็นเหมือนตำรวจนักสืบเท่ๆอ่ะ เออเท่ดีนะฮะ Fiat ห้าร้อย นะครับ ผมเพิ่งได้คันนี้จาก Majorette ไปเนาะ ถ้าใครได้ดูคลิป Mystery Box ของ Majorette เนี่ยก็เป็นคันเดียวกันเลยครับ Majorette ก็ออก Hot Wheels ก็ออกมาปีเดียวกันเลย อ้าว Ford Mustang นะครับ ลาย Falcon โอ้โหวันนี้ต้องเก็บลายสวยนะครับ อ่ะรถสวยอีกคันหนึ่งนะครับ Honda Civic Custom เนาะแต่ว่ารถคันไหนที่ออกกับลังที่แล้วมาแล้วเนี่ย เราจะไม่แจกนิ้วยกเว้นแบบผมทนไม่ไหวจริงๆนะ ในความน่าเก็บของมันนะครับ แต่จริงๆ น่าเก็บนะ ทั้งทั้ง Ford Mustang แล้วก็ Honda Civic Custom นะครับ น่าเก็บมากเมื่อกี้มี Batmobile คันที่สองนะครับ แล้วก็ Volvo พี หนึ่งพันแปดร้อย Gasser นะครับ รถ Gasser อันนี้ก็ออกมากับลังที่แล้วไปแล้วเช่นเดียวกันนะครับอ่ะอย่างเงี้ยเราแจกนิ้วนะครับ Dodge Challenger เอส อาร์ ที Demon นะครับ สีดำสนิทนะ อันเนี้ยผมว่าเท่ แต่ว่าแอบมีลาย เอส อาร์ ที เป็นสีเทาจางๆนะครับ โอ้โห มันเป็นการดีไซน์ที่ผมผมชอบอ่ะ ผมชอบจริงๆ เนาะอ่ะแล้วก็ Toyota Supra สไตล์รถการ์ตูนนะครับ มาสักสองคันได้ไหมลังนี้นะคันนี้ก็เป็นคันที่คนเขาอยากได้นะครับ มาในซีรีส์ Fast and Furious เนาะ รถแบทแมนอีกคันหนึ่งนะครับ แล้วก็อันนี้มอเตอร์ไซค์สวยๆนะครับ Ducati Desert X เนาะสีเหลืองนะครับ แต่สีเหลืองไม่ค่อยไม่ค่อยโดนใจเท่าไหร่เนาะแต่แต่ก็เท่นะ เท่ดีแต่ว่า ชอบสีขาวสีดำมากกว่านะครับสำหรับมอเตอร์ไซค์แบบนี้ อ่า Poison Arrow นะครับ ชุด Hot Wheels Sky Show เนาะก็ไม่ใช่รถนะครับ เป็นเครื่องบินนะฮะ แล้วก็อ๋อ Volvo Gasser อีกหนึ่งคันนะครับ คันที่สองเนาะเป็นผู้ชนะของ Hot Wheels Legend Tour ด้วย รถแบทแมนคันที่สามแล้วนะครับ แล้วก็ Treasure Hunt มาแล้ว Time Shifter นะครับ เขียนเลยว่า Treasure Hunt ตรงนี้เนาะไม่มีทางที่จะมองข้ามตรงนี้ไปได้นะครับ ถ้าใครแบบหา Treasure Hunt ไม่เจอเนี่ย นี่เขาเขียนบอกเลยว่า คันนี้คือ Treasure Hunt เนาะแล้วก็ด้านข้างตรงประตูมีลูกไฟนะครับ แล้วบนแพ็คก็มีลูกไฟเช่นเดียวกันนะครับ Time Shifter Treasure Hunt ประจำลัง M สองพันยี่สิบสาม นะครับ เหลืออะไรอีก Ford Mustang คันที่สองนะลาย Falcon นะครับ แล้วก็ คันสุดท้ายของ สามสิบหก คันแรกก็คือ Camaro เอส เอส นะครับ อันนี้ครับแพ็คยับมาจากโรงงานนะครับ การันตีว่าทุกลังจะได้มียับหนึ่งคันเป็นอย่างน้อยนะครับ บางลังก็ยับหลายคัน อุ๊ยแซวได้ไหมเนี่ยนะ <laughs> เขาจะขายให้ผมต่อไหม เอามาครับมาครับ Elegant Style Rod นะครับ ในชุดฉลอง ห้าสิบห้า ปีของ Hot Wheels Race Team นะครับ เป็นสีที่สอง สีขาวนะครับ สีแรกเป็นสีน้ำเงินนะ แล้วก็ Coupe Clip นะครับ รถที่ทับกระดาษไม่มีล้อนะฮะ หรือพวงกุญแจก็ได้ใช้เป็นพวงกุญแจก็ได้นะครับ Head Gasket เห็นกันไปแล้วนะครับ แล้วก็มีอันนี้ Track Manga นะครับ ลายตัว K ก็ออกกับลังที่แล้วมาแล้วเรียบร้อยนะครับ เราเห็นกันไปแล้ว แล้วก็อันนี้ DeLorean นะฮะ ผมชอบนะคันนี้ แต่ว่า แหมรู้สึกว่าเขาไม่ค่อยฮิตกันนะฮะ เราก็อุ้ยคันนี้คันเด็ดนะครับ Toyota Tacoma อ่ะไม่ถึง ห้า นิ้วแต่ให้ สี่ นิ้วแล้วกัน รถกระบะจาก Toyota นะ แต่ว่าไม่มีขายในไทยนะครับ ในไทยจะเป็น Hilux นะครับ อันนี้จะเป็น Tacoma ก็จะเป็นกระบะ mid-size นะครับ ขนาดกลางๆ ก็ขายในอเมริกาแล้วก็โซนแถบๆนั้นนะฮะ อุ้ยคันสวยอีกหนึ่งคันนะครับ Toyota Land Cruiser แปดสิบ นะครับ รถ สไตล์ เอส ยู วี จาก Toyota นะครับ โอ้โห พอ Toyota มาออกกับ Hot Wheels นี่ก็น่าตื่นเต้นเยอะเลยนะฮะ Alfa Romeo นะครับ สายแข่งคันนี้เนาะก็คันสวยนะฮะ คันโปรดผมอีกหนึ่งคัน แล้วก็ Super Treasure Hunt คันประจำลังนี้นะครับ Mighty K แต่คันนี้ไม่ใช่ ถึงจะเงาเงามาตอนแรกมีความหวังเลยมันเงาเงาอ่ะ นึกว่าใช่นะครับ แต่ปรากฏว่าไม่ใช่นะฮะ อันนี้รถธรรมดานะครับ แต่ว่าประจำลัง M ก็จะเป็น Mighty K นะครับ ที่เป็น Super Treasure Hunt อ่ะชีวิตเรายังมีความหวังนะครับ เราก็นั่งรอ Super Treasure Hunt ในลังกันต่อไปนะครับ Hot Wheels ออกมาเยอะๆเซ่ อ่ะ Batmobile The Flash คันที่สองมั้งนะฮะ แล้วก็ Nissan Leaf Nismo คันที่สองนะครับ แล้วก็ Mercury Comet Cyclone นะครับ Super Treasure Hunt ประจำลังที่แล้วนะครับ อันนี้ก็ออกมาให้เราเห็นกันอีกหนึ่งคันนะ โอเค มีอะไรอีกครับ Fastbed Howler นะครับ เป็นรถขนเนาะรถยกแต่ว่าออกมาทำเป็นสีทองสวยเลยทีเดียว อ่าแล้วก็ Chevy Nova Wagon นะครับ สีแดง อันนี้ก็เห็นกำลังที่แล้วมาแล้วเนาะสวยดีเหมือนกันนะ สไตล์แบบรถวากอนนะครับ Cloak and Dagger นะครับ ในชุด Hot Wheels Art Car ก็จะเป็นตัว E นะครับ อันนี้เป็นสีขาว แล้วก็อันนี้น่าจะรถใหม่นะครับ Jack Hammer ก็เป็นรถทรงแปลกๆหน่อยนะครับ Jeep เจ สิบ นะครับ คันที่สอง แล้วก็มี Lotus Emira นะครับ สีเทาสีที่สองนะฮะสีแรกเป็นสีแดงครับ คันนี้เป็นสีเทา แล้วก็ Camaro เอส เอส นะครับ Volvo รถไฟฟ้านะครับ Volvo Recharge เนาะ Jack Hammer คันที่สองนะครับ แล้วก็โอ้โหเนี่ยอย่างที่บอกนะฮะ ยับมาจากในรังเป็นแบบนี้นะครับ Honda Civic Custom นะครับ ปกยับนิดหน่อย ดี เอ็ม ซี DeLorean แล้วก็ Rolux นะครับ Rolux รถกระบะโหลดต่ำคันที่สอง Bajaj Bison ที เอส นะครับ สีเขียวแล้วก็เป็น Track Star ด้วย ต้องหากันไปลองใน track แล้วล่ะ Ice Shredder นะครับ ชุด Hot Wheels Sport แล้วก็โอ้คันสวยอีกหนึ่งคันนะครับ Aston Martin Vantage จี ที อี นะครับ ลายเกาสีขาวสวยเลยทีเดียวอ่าแล้วก็มาคู่นะครับ Volkswagen ไอ ดี Buzz เนาะน่าจะเป็นรถไฟฟ้าจาก Volkswagen นะครับ แล้วก็เป็นสไตล์รถตู้ด้วย เอออยากให้เข้ามาขายในไทยเราจะได้มี choice สำหรับรถตู้เยอะขึ้นนะครับ แล้วก็ Chevy Chevette นะครับ คันนี้หายไปนานมาก หายไปตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ เพิ่งกลับมาออกปีนี้นะครับ หายไปเกือบ สิบ ปีก็เป็นรถสไตล์แข่งนะครับ Toyota Land Cruiser แปดสิบ คันที่สองนะฮะ แล้วก็ท้ายๆจะมีอะไรน่าตื่นเต้นไหม Lotus Emira นะครับ คันที่สอง อุ๊ย นิ้วมา นิ้วมา บี เอ็ม ดับเบิลยู ไอ แปด Roadster สีที่สองนะครับ สีแรกเป็นสีเทา อันนี้เป็นสีดำเนาะ แล้วก็เป็นรถเปิดประทุนจาก บี เอ็ม ดับเบิลยู สวยเลยทีเดียวนะ เราก็มี สามคันสุดท้ายนะครับ Elegant Style Rod คันที่สอง Surf Duty คันที่สองนะครับแล้วก็คันสุดท้ายอู้ได้อันนี้มาปลอบใจนะครับรถเด็ดสุดในลังนี้ Mercedes-Benz ห้าหกศูนย์ เอส อี ซี AMG นะครับมาสองคันในลังนี้ดีจังเลยเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Zunggag ด้วยนะครับ แล้วก็ใน Facebook นะครับมีเพจว่า Hot Wheels Hunters นะครับไปกดไลค์กดติดตามกันได้ครับ อยากดูอะไรคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับแล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ